สวัสดีค่ะ มาชมดอกไม้สวยๆ ต้นลีลาวดีนะคะ ก่อนที่จะมีเรื่องเล่าเรื่องราวให้ฟัง เรามาชมต้นลีลาวดี นี่นะคะครูชูก็มารับชมเนี่ยให้ FC ได้ดูกันก่อนนะคะ เกี่ยวกับต้นไม้สวยๆ ต้นลีลาวดีเอาครูชูเล่ามาเลยได้จ้า เรื่องเล่าวันนี้ก็มีอยู่ว่าน้องอุ๋งอิงนะคะ มี FC อยู่ท่านหนึ่งอุ้ยน่ารักมากเลยนะคะ FC นะคะ เป็นเจ้าของกิจการติดมุ้งนะคะ ติดมุ้งอะไร ถ้าเป็นไม่ได้เขาเรียกว่ามุ้งรวดนะคะ มุ้งรวดแต่นะคะเขาเรียกว่านะคะ มุ้งนะคะ มุ้งอะไร มุ้งจีบ โอ้โห เรียกยากจังเลย <laughs> มุ้งจีบ นี่นะคะครูชูก็มุ้งจีบมันคืออะไรครูชูอ๋อมันก็คล้ายๆกับมุ้งรวดนะคะ ได้ใครมาติดให้ครูชูก็ FC ที่น่ารักของน้องอุ๋งอิงนะคะโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็มาติดให้ฟรีนะคะครูชูเห็นแล้วแบบโอ้น่ารักจังเลย และเจ้าของติดก็สวยด้วยนะคะครูชูก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวของน้องอีหลาให้ฟังนะคะ นี่นะคะแล้วก็มาชมบรรยากาศกับครูชุนะคะ ต้นลีลาวดีค่ะ และเราก็มาดูบรรยากาศกันนะคะสวยๆงามๆยามเย็นๆนะคะ นี่แหละค่ะครูชุก็มาเม้ามอยให้ฟังนะคะ ดูนะคะ ยามเย็นๆอะไรครูชุยามเย็นๆก็บรรยากาศ ยามเย็นๆแล้วบรรยากาศ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศมีเสียงนกเห็นไหมคะเนี่ยชมบรรยากาศไปครูชูเรื่อยๆนะคะ นกก็บินนะคะ อะไรครูชูอ๋อ แตกค่ะแตกอะไรแตก มาลัยเปิดวงวันที่ 21 กันยายนนี้ของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง ตอนนี้มาลัยปิดวงนะคะ จากยายไรหรือพ่อกันชัย 700,000เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลืออีก 300,000มาลัยเงินล้านนะคะ ก็ใกล้จะถึงแล้ว แต่ตอนนี้แตกวันที่เรียบร้อยแล้ว 700,000 บาท ช่วงเปิดฤดูกาลวันที่ 21 นี้ที่สนามกีฬาบ้านแพง จังหวัดมหาสารคาม โกสุมพิสัย กว่าจะถึงวันที่ 21 น้องถึงแน่ 1 ล้านแตกแน่นอน ขนาดไม่กี่วันนะคะ ก็ 700,000 แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้ชูก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวต่างๆให้ฟังนะคะ เมื่อเช้านี้น้องก็ตื่นขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็มี FC ที่น่ารักเลยนะคะ มาติดมุ้งให้นะคะ มุ้งจีบให้สวยมากๆเลยนะคะ ไม่เสียเงินค่ะ ติดตั้งฟรีนะคะ จาก FC ของอีหลาอุ๋งอิงค่ะผู้ชูก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวต่างๆให้ฟัง แล้วก็เมื่อวานนี้ครูหมอนอิงก็น่ารักมากเลยนะคะ มาหาน้องนะคะ และเขาก็เรียกว่าเล่นคลิปนะคะ Facebook กันครูชูละขำนะคะ มี <laughs> ตำรวจท่านหนึ่งนะคะก็คือเจ้าของเฟซนะคะ มาเล่นกันนะคะบอกว่า อ้อยอ้อยมาหาหนูหน่อยมาหาหนูหน่อยบอกครูหมอนอิงนะคะว่ามาหาหนูหน่อยมาหาหนูหน่อยเสร็จแล้วแม่หน่อยก็บอกว่าก็นี่ไงนี่ไง ก็นี่ไงมาหาน้องหน่อยบอกมาหาน้องหน่อยก็นี่ไงน้องหน่อยแล้วเขาก็บอกว่าไม่ใช่นี่มันแม่หน่อยไม่ใช่น้องหน่อยน้องอุ๋งอิ๋งก็หัวเราะใหญ่เลยนะคะโอ้โหก็เป็นคอนเทนต์น่ารักน่ารักคลายเครียดกันนะคะเห็นแล้วก็น่ารักประทับใจนะคะ วันนี้บางท่านนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงวันนี้ก็รอคลิปน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อเอกนะคะทำไมไม่ลงสักทีนะคะ พ่อเอกไปธุระนะคะไปธุระติดธุระกลับมาแล้วค่ะและก็มาลงแล้วนะคะมาลงให้หายคิดถึงกันแล้วมาลงคลิปของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะมาแล้วนะคะประเดิมโดยติดมุ้งจีบค่ะให้ดูนะคะ นะพ่อเอกก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ววันพรุ่งนี้นะคะน้องก็จะเดินทางมาที่โดมนะคะมาที่โดมสาวน้อยเพื่อที่จะมาทำอะไรครูชุ อ๋อมาทำการซ้อมนะคะซ้อมการร้องเพลงซ้อมการแสดงนะคะกับ พวกพี่ๆนะคะ พี่ๆทั้งแดนเซอร์ทั้งนักร้องทั้งนักดนตรีนะคะพวกนี้น้องก็จะเข้าโดมมาซ้อมเพลงแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องราวของน้องมาฝากนะคะทีนี้ก็เตรียมชมคลิปกันเลยล่ะค่ะมากมายเลยนะคะ วันที่ 21 นะคะก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะคะ 21 กันยายนนี้นะคะครูชุก็มาเม้าท์มอยความเคลื่อนไหวต่างๆให้ฟังนะคะ แล้วครูชุแล้ววงสองของบอสโจล่ะอ๋อวงสองของบอสโจนะคะเมื่อคืนนี้นะคะก็ไปทำการแสดงที่ชลบุรีนะคะฝนตกนะคะถึงฝนจะตกนะคะพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็ให้กำลังใจกันนะคะก็มาชมนะคะผู้คนก็มากมายอยู่นะคะแล้วก็คืนนี้ล่ะคืนนี้ไปแสดงที่มาบตาพุดค่ะมาบตาพุดจังหวัดระยองนะคะคืนนี้มาทำการแสดงของวงสาวน้อยรำเพลินโชว์ มาอยู่ที่นะคะ จังหวัดระยองนะคะในคืนนี้ครูชูก็มาบอกกล่าวเรื่องราวต่างๆของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่ามีความคืบหน้าอย่างไรบ้างนะคะ และครูชูก็มีเรื่องน่าประทับใจเรื่องดีๆนะคะ บอสโจนะคะ ก็ไปที่วงสองคืนที่อีหลาขึ้นร้องเพลงนะคะบอสโจบอกว่าได้ทิปจากที่ ประเทศญี่ปุ่นมา ก็นำทิปมาแจกให้ลูกวงคนละ200 200นะคะ ทุกท่านเลยนะคะของวงสองแล้วจากนั้นก็มาวงหนึ่งอีกค่ะ พอมาวงหนึ่งนะคะ โอ้ก็แตกตื่นกันใหญ่เลยค่ะ เจ้านายมาแล้วบอสมาแล้วบอสมาแล้วบอสโจก็มาบอกว่านี่แหละได้มาลัยนะคะ ได้มาลัยทิปมาจากประเทศนะคะ ญี่ปุ่นก็เลยนำ มาลัยนะคะ ให้มาแจกกับลูกวงก็คนละ200 200นะคะเนี่ยครูชุก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวต่างๆ ความน่ารักน่ารักนะคะ ของผู้บริหารสมองเพชรนะคะ มาเล่าสู่กันฟังว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็โซเชียลก็ดังนะคะ ช่วงนี้นะคะคอนเทนต์ก็มีมากมายเลยนะคะคอนเทนต์ของบอสโจก็สนุกนะคะ ดูแล้วก็อมยิ้มไปสนุกสนานกันไปนะคะ มีความเคลื่อนไหวต่างๆ ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมก็เรียกว่าอะไรครูชุมาบอกกล่าวนะคะ เกี่ยวกับนะคะศาสตร์ตัวเลขใกล้ๆน้องนะคะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวก็จะรวยกันทั่วหน้าแล้วนะคะ อีกไม่กี่วันก็อย่าลืมตัวเลขต่างๆ ที่ครูเชอะเคยบอกไว้นะคะ เกี่ยวกับ ของน้องนะคะ แต่ครูชูก็บอกแล้วนะคะว่าน้องเขาไม่ได้มาบอกหวยนะคะ น้องเขาไม่ได้เรียกว่า เจ้าพ่อหรือเจ้าแม่นะคะ ตัวเลขนะคะ แต่น้องเป็นหมอรำนะคะ น้องเป็นหมอรำแต่ที่ครูชุมาเล่าหมายถึงว่าตัวเลขใกล้ๆนะคะ ที่อยู่ข้างๆน้องนะคะ ครูชุก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวต่างๆ ให้ฟังนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คลิปนี้นะคะหมดเวลาแล้ว ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะ แล้วก็มาชมบรรยากาศสวยๆยามเย็นๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ